คุณพ่อมีใบรับรองสายพันธุ์ไหมฮะ
มีครับ
มีค่ะ
จาก
คุณพ่อคิดว่าใบรับรองสายพันธุ์สำคัญไหม
สำคัญครับผมปลูกหลายๆต้นอยู่นาก็ประมาณ100ตายประมาณ7-8ต้นเท่านั้น
ครับโอ้ปลูกเป็นร้อยนะครับตาย 7-8ต้น
100 ครับมันบ่ได้รดน้ำมันก็บ่ตายมันก็อยู่จั่งซี้ถ้ามันได้ติดแล้ว
ครับ ถ้าเป็นทุเรียนตายไปแล้ว
ตายแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะมาดูของเกษตรกรคนหนึ่งนะครับที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับไม้ที่แพงเป็นอันดับ1 ใน 3ของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะตัวนี้เป็นไม้ที่มูลค่าเพิ่มสูงมากในประเทศจีนมูลค่าต้นละ 50,000 ถึง 100,000 บาทคราวนี้มาดูของคุณลุงคุณลุงรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผม พ่อเจริญ ไชยพันธ์ครับ
พ่อเจริญนะฮะ
ครับไชยพันธ์
อันนี้คุณพ่อปลูกมานานหรือยังครับ
ได้ปีม่วนนี่ต้นนี่ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วครับ
เศษๆนี่
ปีเสร็จม่วนที่ม่วนบ่ทันลงม่วนลงทีหลังก็มาเรื่อยๆครับบ่พร้อมกัน
ปีเศษ ครับ อันนี้ปีเศษๆนะครับปีหนึ่งได้เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณนิ้วครึ่งนะฮะก็ถือว่าโตได้ดีตามมาตรฐานเพราะฉะนั้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเราสามารถปลูกได้จริงนะฮะปลูกได้จริงโตจริงใน จังหวัดอำนาจเจริญคุณพ่อใช้ปุ๋ยยังไงครับวิธีการเทคนิคยังไง
ปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ใส่ปานใดเดะครับปุ๋ย
อันนี้ปลูกธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยถ้าใส่ปุ๋ยแฮ่งสิคักกว่านี้นะ
เลยนะ ถ้าใส่ปุ๋ยดูแลดีอาจจะโตกว่านี้นะครับตัวนี้ก็คือปลูกธรรมชาติเลย
ครับโตกว่านี้
ก็จะมีต้นบางต้นนะครับฝั่งด้านนู้นนะฮะก็ปล่อยตามธรรมชาติเลยไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง
ธรรมชาติ
แต่ต่อไปนะครับต่อไปเรากำลังมา สาธิตวิธีการตัดแต่งกิ่งให้คุณพ่อนะครับตอนนี้คุณพ่อก็อาจจะ ลองผิดลองถูกอยู่นะฮะ
ครับครับ
<coughs> ที่จริงต้นนี้ถ้าดูแลดี มีการค้ำไม้แล้วก็ตัดแต่งกิ่งดีเนี่ยปีแรกปีที่2เนี่ยปล่อยได้เลยปีไม่เกินปีครึ่งปล่อยได้เลยครับโตตามธรรมชาติ
ครับ
คุณพ่อรู้มาจากไหนครับรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้ฮวงหัวลี่นี่มาจากไหนครับช่องทางไหน
จาก YouTube ครับ YouTube
ดูจาก YouTube คุณพ่อเปิดดูเองเลยใช่ไหม
เปิดดูอีกที่แรกก็เปิดไปศึกษามาว่าอยากปลูกแต่โดนละบาดก็เลยไปพ้อของช่องของคุณโต้งนี่ล่ะครับ
ครับ แล้วตอนแรกที่เรารู้จักไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่ายังไม่แน่ใจ
ก็ให้ความมั่นใจโลดครับไม้ยูงไทยมันยังส่ำนี้คิดว่าไม้ยูงมันนี่มันจะต้องแพงจะต้องขายได้ เพราะหยังไม้ยูงไทยมันแฮ่งบ่อยู่ติดอันดับเท่าใดอันดับที่3ที่4ไปพู้นมันก็ยังขายได้นะ แต่ตัวนี้มันต้องขายได้ คือกันนะครับ
อันนี้ก็คือพยุงเหมือนกันแต่เป็นพยุงสายพันธุ์จีนโดยตรง
ครับ ครับครับ
คือจีนเนี่ยเขามาซื้อตั้งลงซื้อในเมืองไทยเขามาซื้อพยุงไทย
ครับ
อันนี้ความคิดของคุณพ่อนะฮะเป็นไอเดียนะฮะไอเดียดีๆที่แชร์ประสบการณ์ให้กับเกษตรกรทางบ้านนะครับ
ครับ
ในเมื่อ หลักการง่ายๆครับในเมื่อพยุงไทยมันขายได้ในเมื่อพยุงไทยขายได้ในเมื่อพยุงไทยนี่มีการลักลอบตัดไปส่งขายคือมันมีคนซื้อ
ครับ
ราคามันยังแพงขนาดนี้เพราะเรารู้กันชาวบ้านก็รู้กันว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุง
ครับ
มันแพงที่สุดแล้วส่งจีนได้แสดงว่า ไอ้ตัวนี้ไม้พยุงสายพันธุ์จีนมันก็ขายได้เช่นกัน
ครับ
นะครับขนาดพยุงไทยราคาแค่นี้มันยังขายได้แต่ไอ้ตัวนี้แพงกว่า15เท่า และแพงที่สุดในตลาดจีนไม้แพงเป็นอันดับหนึ่งนะครับยังไงมันต้องขายได้แน่นอน
ครับ
คุณพ่อคิดถูกนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมตามมาเนี่ยคุณพ่อถามว่าเมื่อกี้นะครับคุณพี่ถามว่า จะมีคนซื้อไหมจะขายได้จริงไหมใช่ไหม
ครับ
ผมตอบโดยตรงนะครับตอบตรงๆเลยว่าเราคุยกับนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่ที่ประเทศจีนนะครับคุยกับพ่อค้ารายใหญ่เท่าแก่เจียงนะครับพ่อค้าไม้รายใหญ่ที่สุดของเวียดนามเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่นะฮะเป็นอันดับหนึ่งในเวียดนามถามว่าถ้าคนไทยปลูกไม้ฮวงหัวลี่จะมีคนซื้อไหมเขาบอกเลยครับมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้ อันนี้เรื่องจริงนะครับมีวันนี้ซื้อวันนี้เลยเพราะไม้ที่มันแพงเป็นอันดับหนึ่งในโลกเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยใครก็มีความต้องการใครก็อยากได้ เพราะใครก็อยากได้เงินนะฮะไอตัวที่แพงที่สุดขายตัวที่แพงที่สุดซื้อมาขายไปเนี่ยกำไรมันก็เยอะส่วนต่างมันก็เยอะเพราะฉะนั้นคนไทยนะครับให้ความมั่นใจเลยนะครับว่าสมควรที่จะปลูกที่สุดแล้วเพราะว่าพืชผลทางการเกษตรของไทยก็รู้อยู่ราคาตกต่ำนะครับราคาคงทรงและทรุดทรงและทรุดอยู่ไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะฮะปลูกคุณพ่อเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ก็มีแต่เฮ็ดนาครับทำนาอย่างเดียว
ทำนา
ก็ใฝ่ฝันอยากจะปลูกแต่โดนแล้วล่ะมันหาบ่ที่แรกก็หาบ่ได้เคยซื้อเมล็ดมันมาเพาะมันก็บ่ออกหั้นนะ
อ๋อเคยซื้อเมล็ดมาเพาะเองไม่ออก
เมล็ดละ10 บาท9 บาท
ครับ
9 บาท10 บาทพยายามที่สุดก็เลย มีช่องทางที่ได้มาจั่งซี้ล่ะซื้อสั่งซื้อจั่งซี้
แล้วคุณพ่อมีใบรับรองสายพันธุ์ไหมฮะ
มีครับ
มีค่ะ
จาก
มีใบรับรองสายพันธุ์เนี่ยคุณพ่อคิดว่าใบรับรองสายพันธุ์สำคัญไหม
ก็สำคัญครับ
<chuckles> สำคัญค่ะก็พอดีเราก็แนะนำลูกค้าเราที่เอาจากเราไปปลูกคือกันค่ะก็อยากให้เขาเจ้ามั่นใจ
เรายาม เรา มันก็มีหลายครับแถวอำเภอเมือง
ครับ
แถวนี้เขาจะไปปลูกนำเป็น200-300ต้นล่ะ
แล้วมีคนสนใจที่จะมาปลูกด้วยเหมือนกัน
อยากให้เขาเจ้ามั่นใจค่ะ
ครับ
ค่ะปลูกหลายแล้วค่ะเอามาให้ก็เป็น
มีสนใจ มาให้เพิ่นปลูก
อ๋อมาส่งหลายเจ้าละ
บ่แม่นสิพอ 2,000 แล้วบ่ค่ะค่ะ
อยู่บ้านโพนเพ็กก็100อยู่หั้นก็100บ้านไผ่
ก็
ครับ
ใหญ่
ติดตามเขาเจ้าอยู่นะเขา
ครับ
อยู่อำเภอเมืองก็200
เจ้าก็
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำต้นกล้าทำต้นไม้เนี่ยลองปลูกให้เป็นแปลงตัวอย่างสวยๆให้เขาดู
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างนี้นะครับคุณพ่อชี้แจงว่าอย่างนี้ไม้ตัวนี้นะครับคุณพ่อเนี่ยสนใจมานานละดูในช่องทาง YouTube ติด ดูในโซเชียลมีเดียทุกๆอย่างนะครับ Google YouTube Facebook ทุกอย่างเนี่ย มันน่าปลูกจริงเพราะไม้พยุงไทยขนาดไม้พยุงไทยยังขายได้ แล้วไม้พยุงจีนก็ยิ่งต้องขายได้แน่นอนนะครับเพราะพยุงจีนราคาแพงกว่าแน่นอนคราวนี้ใบรับรองสายพันธุ์เนี่ยสำคัญผมแนะนำนะครับเกษตรกรทางบ้านด้วยนะฮะใบรับรองสายพันธุ์เนี่ยสำคัญแบบโคตรสำคัญเลยนะฮะสำคัญมากๆเพราะอะไรเพราะเวลาคุณพ่อปลูกปุ๊บเรียบร้อยถ้าคุณพ่อไม่มีใบรับรองสายพันธุ์นะฮะ แล้วก็ใบที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเราจะไม่สามารถส่งออกได้คุณพ่อปลูกมาปุ๊บมันก็คล้ายๆพยุงไทยคล้ายๆไม้เถื่อนอ่ะ คือปลูกไปแล้ว10 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปก็ส่งออกไม่ได้เพราะมันไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสนะฮะกับกรมวิชาการเกษตรส่งออกไม่ได้เพราะฉะนั้นใบรับรองสายพันธุ์สำคัญมากนะครับแล้วใบรับรองสายพันธุ์นี้ไม่ใช่ว่าใครจะออกก็ได้นะฮะจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร โดยสำคัญนะครับ สำนักคุ้มครองพืชหรือไซเตสนั่นเองขึ้นอยู่กับกรมวิชาการเกษตร ซึ่งหน่วยงานนี้จะดูแลในเรื่องของการเวลาเราจะส่งออกนะครับเขาจะสามารถออกใบ CO ก็คือ Certificate of Origin นะฮะก็คือใบแสดงต้นกำเนิดสินค้าว่ามาจากการปลูกไม่ได้มาจากป่านะครับอันนี้สำคัญนะครับคุณพ่อสำคัญมากๆตอนนี้นะครับมันมีแถวอำนาจเจริญเนี่ยมีคนปลูกที่ไหนบ้างฮะ
ครับ ที่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองก็มีใช่ไหมฮะ
ค่ะอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอม่วง 30
ครับ 200
ม่วง
ม่วง 30
ค่ะ
30 มีปลูกเยอะไหมครับม่วง30สวยไหม
ครับ 30มีหลายเจ้าอยู่ครับ
ก็ 300-400ต้นเนี่ย
300-400 ต้นหลายเจ้า
หลายเจ้า
ครับแต่ว่าเพิ่นก็เอามาทั้ง
ก็
ทางอื่นก็มีนะเจ้าหนึ่งก็อีกอยู่แคมป์วัดป่าแคมป์บ้านสังมิงเนาะ
ครับ
เราปลูกประมาณ2ไร่
ครับ
2-3 ไร่นี่ล่ะเจ้านั้นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้
แถวหมู่บ้านนี้ก็มีค่ะแต่ว่าปลูกคนละ 20-30 ต้นเขาลอง
คนละ20 ต้น
อ๋อ
10 ต้น
ก่อน
ทดลองก่อนนะฮะแล้วใครปลูกสวยที่สุดครับ
ทดลองก่อนให้เราทำ ก็มันก็พอๆกัน <laughs> ไม่ได้
ก็ บ่ได้ไปเบิ่ง
ยังไม่ได้ไปดูโอ
ค่ะ
เออ
เคนะครับเดี๋ยวเราจะ แสวงหาแล้วก็เราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าที่เราปลูกที่อำนาจเจริญเนี่ยต้นสวยๆมันจะสวยขนาดไหนส่วนของคุณพ่อเนี่ยก็ปลูกแบบธรรมชาตินะฮะอาจจะยังไม่สวยมากแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฤดูฝนเรามาอีกทีฤดูฝนน่าจะสวยกว่านี้เยอะนะ
ธรรมชาติครับ ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่มันครับหน้าแล้งก็บ่ได้ใส่น้ำมันจักเที่ยหั้นนะ
ครับ
ปลูกง่ายค่ะ
ปลูกง่ายทนครับทนนี่เห็นบ่ตาย
นี่ถ้าเป็นทุเรียนตายไปแล้ว
ตายแล้วครับ
<laughs> ถ้าเป็นทุเรียนตายไปแล้ว รับประกันได้เลยนะครับว่าตัวนี้ปลูกง่ายกว่าทุเรียนเยอะนะฮะทนทานทนทรหด
ผมปลูกหลายๆต้นอยู่นาก็ประมาณ100ตายประมาณ 7-8 ต้นเท่านั้น
ครับโอ้ตายปลูกเป็นร้อยนะครับตาย 7-8 ต้น
100 ครับมันบ่ได้รดน้ำมันก็บ่ตายมันก็อยู่จั่งซี้ถ้ามันได้ติดแล้ว
ครับ
อยู่หน้าก็ประมาณ100
มันก็สินั่งรอน้ำ
ถามว่าแบบนี้ไม่ค่อยสวยแต่ไม่ตายนะครับถ้าถึงฤดูฝนเขียวปื้อมาเหมือนเดิมนะฮะเขียวมาเหมือนเดิมเลย
บ่ตาย ครับก็มีครับ พอดีถ้าฝนมาเราก็ปุ๋ยใส่มันก็ขึ้นมาใหม่ล่ะตามที่เคย ปุ๋ยหยอดๆเขียวคราวเดียวบ่ยอมตายครับบ่ยอมตาย
ครับ อันนี้ ผมขออนุญาตนะครับถามคุณพ่อฝากรบกวนฝากนะครับฝาก แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเชิญชวนชาวบ้านนะครับเกษตรกรทางบ้านหลายๆจังหวัดเนี่ยเชิญชวนให้เขาปลูกนะครับว่ามันดียังไงมันน่าปลูกยังไง
โอ้ยน่าปลูกเดะครับเบิ่งติล่ะปีเดียวนี่ มันยังใหญ่ล่ะพะยูงไทยเราบ่ใหญ่ปานนี้เดะ <laughs> อย่างแท้ก็ส่ำหมู่นี้ส่ำหมู่นี้ถ้าบ่ดูแลอันนี้ผมก็บ่ได้ดูแลหยังหลายครับนี่บ่ได้ดูแลซ้ำบางเที่ยก็มีน้ำก็จั่งเอาใส่ โดนๆเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่จักเที่ยตั้งแต่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วนี่ เพราะว่าน้ำมันอึดแถวนี้ ถือว่า ทนดีครับจั่งซั้นมันยังบ่ตายเดะนั่นที่น้อยๆอยู่นั่น ปลูกไว้นั่นแคมมัน นี่บ่ตายยังต้นยังเป็นเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็แตกใบใหม่
น่าปลูกใช่ไหมครับ
น่าปลูกครับน่าปลูก
แพงปลูกง่ายด้วย
ครับปลูกง่าย
ราคาแพงด้วย
ครับ ถ้ามันได้ติดแล้วบ่มีตายถ้ามันได้ติดล่ะ ได้เพียงแอวเพียงหยังติดบ่มีตาย มันน่าปลูกกว่าของไทยเฮาอยู่ดอกแต่เพราะว่ามันใหญ่เร็วนี่มันใหญ่เร็วอยู่ครับนี่
โตเร็วกว่าพยุงไทยอีก
โอ้ย หลายเท่าเลยครับตัวเร็วกว่าพยุงไทยหลายเท่า
แสดงว่าคุณพ่อก็ปลูกพยุงไทย
ครับปลูกเคยปลูกอยู่น้ำหน้ากับเน็บไปคือกันนะ
แต่โตช้ากว่านี้นะครับถ้าปลูกแบบธรรมชาตินะฮะ
เอาไว้ โตซาครับโตซา ครับ
ก็ฝากไว้นะครับคุณพี่มีอะไรฝากเกษตรกรทางบ้านบ้างครับ น่าสนใจน่าปลูกไหม
ค่ะก็อยากชวนหมู่ปลูกนำล่ะค่ะดีกว่าว่าเราไปเฮ็ดแนวอื่นค่ะเพราะว่า
ปลูกล่องๆทิ่มไว้เบิ่งครับ
จั่งใดก็ได้ขายค่ะบ่ต้องคิดว่าบ่ได้ขาย
ครับ เพราะเราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่น
ค่ะค่ะ
แต่ตัวนี้ปลูกทิ้งไว้ปลูก
บ่ได้ดูแลหลายค่ะ
ครับ
ทิ้งไว้เวลาว่างเราก็ไปทำอย่างอื่นเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
เพิ่แป๊บเดียวใหญ่แล้ว
ผู้บ่เชื่อก็อยากให้มั่นใจนะค่ะผู้แบบว่าย้านเขามาตั๋วมาหยังในทาง
ครับ
ญาติ
ครับ
นี้บ่ย้านค่ะเพราะว่ามั่นใจค่ะ
ตลาด
สืบค้นข้อมูลมาเยอะละข้อมูลค้นมาจน
ค่ะสืบค้นข้อมูล ตอนแรกก็บ่มีผู้เชื่อค่ะว่าแต่เขาสิมาตั๋ว
เบิ่ง วันซุมื้อใน YouTube เบิ่ง
ดู YouTube ทุกวัน
<laughs>
ดู YouTube ทุกวันอันนี้นะครับทุกวันนี้โลกโซเชียลมีเดียมันเร็วนะฮะมันเร็วคือทุกคน คุณพ่ออายุขนาดนี้ก็ยังสามารถเปิด YouTube ดูได้นะครับดูที่บ้านได้ศึกษาเองได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไป ถึงที่ถึงอะไรแต่ว่าคุณพ่อก็ไปดูมาแล้วนะครับตามไปดูถึงที่มาละ
ครับไปแล้วครับ ครับ
ปลูกไว้ก็บ่เสียหายค่ะ
ไปน่านครับไปเบิ่งน่าน
ไปน่านไปดูนะครับต้นตำรับเลยที่น่านเลยนะครับว่าไม้ฮวงหัวลี่มันปลูกได้จริงไหม มันโตจริงไหมมันมีแก่นจริงไหม
ค่ะไปเห็นมาแล้วก็จั่งมาแนะนำหมู่ค่ะ
ก็ตัดสินใจมาปลูก ครับผม
ว่าจริงค่ะได้ผลจริง
โอเคครับฝากนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่า ทำการเกษตรทุกอย่างไม่มีอะไรไม่เสี่ยงนะครับไม่มีอะไรไม่เสี่ยงปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกแตงปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันทุกอย่างเสี่ยงหมดนะครับแต่ว่าทุกอย่างเสี่ยงหมดคราวนี้เราก็ดูว่าที่ทำมาเนี่ยราคามันดีไหมสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับสินค้าทางการเกษตรสุดท้ายตายที่ตลาด เพราะคุณจะผลิตอะไรมาก็แล้วแต่คุณลองไปดูว่ามันเขามีตลาดจริงให้ดูไหมราคามันแพงจริงไหมถ้ามันแพงจริงมันมีตลาดจริงเขารับซื้อจริงและซื้อเยอะนะครับปริมาณเยอะๆเอาไปทำผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงเหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้ ถามว่ามีคนซื้อจริงไหมพยุงไทยมีคนซื้อไหมทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมีคนซื้อจริงนะฮะราคาแพงจริงทุกคนรู้เลยว่าพยุงไทยยังแพงขนาดนั้นส่วนไอ้พยุงจีนมันจะแพงขนาดไหนมันแพงกว่าพยุงไทยไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมนะครับว่าที่อำนาจเจริญเขาปลูกกันแล้วแล้วมีคนปลูกเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆอีกหลายคนเมื่อวานนี้เราก็พาไปดูที่อุบลราชธานีนะครับมีคนปลูกแล้วและปลูกเพิ่มขึ้นทุกจังหวัดนะฮะทุกๆจังหวัดให้ความมั่นใจเกษตรกรทุกๆจังหวัดตอนนี้มีคนปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราต้องการที่จะรวบรวมนะครับรวบรวม คนที่ปลูกให้อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนะฮะสุดท้ายมาเราก็ส่งไปขายตลาดจีนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณคุณพ่อนะครับแล้วก็คุณพี่นะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมครับและสวัสดีครับ
ค่ะ